ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ก็คลิปนี้เป็น EP2 แล้วนะครับ มาเลย เย่ ก็ผมไปขุดเหล็กฐานอะไรมาได้ แล้วก็ pickaxe เหล็กมันพังแล้วครับ เดี๋ยวเรามาสร้าง pickaxe diamond กันเลย โอเค ได้แล้ว เย่ เก็บไว้ก่อน สร้างดาบเหล็กด้วย โอเค ตัดไม้ดีกว่า ตัดไม้ด้วยดาบเหล็กคงดีนะครับ ไม้หมดพอดี เอ้ย โอเค อื้อหือ ใหญ่โต อุ๊ย ตก โอเค ที่จริงเราก็เสกในตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย นี่ แต่ผมไม่เสกนะครับ โอเค ไปตัดต้นไม้ต่อ อุ้ย อ้าว ได้ sapling แล้วก็เราก็ปลูกครับ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานไปอีกรูปแบบหนึ่ง <gasps> Skeleton ผมไม่ค่อยชอบมันเลยครับ อุ๊ย นี่ไง ผมเสียเปรียบในทางน้ำ อุ้ย นี่ทำอย่างเงี้ย ไปแล้ว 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 ถ้าจะเล่นโหดซะขนาดนี้นะ อุ้ย เก็บ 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 ต้นปลูกได้มาเยอะมาก ว้าว แจ่ม วิธีหาสติ๊กนะครับ คุณแค่ไปทะเลทราย แล้วก็คุณหาต้นแบบนั่นอะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย แบบเนี้ย แล้วคุณทุบครับ เห็นไหม มันมีโอกาส drop กับไม่ drop ครับ เนี่ยครับ ไม่ drop โอเค drop กลับบ้าน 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 มืด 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 ผมว่าเราทำเกราะดีกว่านะ เพราะว่า โอ๊ย เพราะว่าเหล็กเราเยอะมากเลยนะครับ แอปเปิ้ล ไม่ใช่ เรามีทองอยู่นะครับ นี่ 6 8 โอเค นี่ แอปเปิ้ลทอง เก็บ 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 โอเค ทำชุด ทำชุดเกราะแม่งเลย ได้แล้วครับ โอเค เพื่อความบุ เดี๋ยว อาหาร ความบูนะครับ เราจะออกไปเผชิญ โอเค มา เข้ามาเลย สวัสดีเจ้าแกะน้อย 6 นาทีแล้วนะครับ 6 นาที 15 เดี๋ยวผมก็เอาไปทำธนูนะครับ เฮ้ย ถ้ากดเสียงดังเกินก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมปรับไอ้เจ้าเนี่ยไม่เป็นครับเนี่ย โอเค นี่ ผมชอบเรียกมันว่าเกย์ครับ ไอ้เกย์ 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 ว้าว ต้นไม้ได้เยอะนะเนี่ย เกิดอีกแล้วเหรอ ทำไมน้องเกย์ชอบเกิดจังอะครับ อุ๊ย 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 เฮ้ย พี่บี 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 ไม่มีใครหยุดผมได้ครับ ยกเว้นฮีโร่บาย ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะ เพราะว่าผมเป็นมือใหม่เพิ่งทำคลิปครับ นอนดีกว่า ก็ช่วยกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ครับ อุ้ย ถึงจะไม่กดไม่เป็นไรครับ ผมพอรับได้ เพราะว่ามือใหม่อย่างผมไม่มีใครกดอยู่แล้วครับ ตัด แอปเปิลมาอีกแล้ว ลืมเอาขวาน ผมเกลียดฝนตกมากเลย ทำให้เครื่องแหลกครับ แล้วก็วิสัยทัศน์มันจะแย่ลง แมงมุม ขอใยหน่อย เฮ้ย เนี่ย ถ้ำนี้ครับ ที่ผมลงไป ไฟตรงนู้นเนี่ย นั่นแหละ เจอเพชรตรงนั้นแหละครับ ซอมบี้ตอนเช้ามันไม่ตายเพราะว่ามันโดนฝน อี อ้าว อ๋อ ทะเลทรายฝนไม่ตก ลืมไป อุ้ย เย็ดเข้ ดรอปสักที เฮ้ย โอ้ โตเร็วมากเลยครับ กลับ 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 คลิปนี้ก็ผมก็จะทำประมาณ 15 นาทีนะครับ ไม่เยอะเหมือนคลิปที่แล้วที่ 24 นาที อุ๊ย หมดพอดีครับทอง เพราะว่ามันไร้ค่า แต่ก็ทำนี่ได้ แจ่ม เนี่ย เนื้องัวย่าง ดูนะครับ หลอดอาหารเท่านี้นะครับ บึ๊บ อ๋อ ผมลืมกินเนื้อซอมบี้ ไม่เป็นไร ตัดไม้กันดีกว่า อ้าว นี่ ผมว่าเราควรต่อเติมบ้านเพิ่มดีไหมเนี่ย น่าคิด นี่ครับ ครับ แป๊บเดียว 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 ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ เย่ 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 ปิ้ว โอเค